หลังจากอีเวนต์ผึ้งนี้ ฉันจะเปิดแอดมินอีเวนต์อันใหม่ อุ้ย รูปเอเลี่ยน องุ่น restock เอ๋ อุ้ย แล้วมีองุ่นจริงๆไง โอ้โห อุ้ย ฟ้าผ่า อุ้ย เอเลี่ยน Alien Invasion เพิ่มโอกาสกลายพันธุ์พืชเอเลี่ยน มีใครคิดถึงเพลงดิสโก้อันเก่าไหม ผม ผมคนนึงอะคิดถึงมากเลย ผมชอบเพลงทาโก้ It's raining taco ชอบเพลงนี้มากเลย สนุกมาก ชอบมาก ฉันจะลองเติมสต็อก Master Sprinkler แต่ฉันไม่เคยใช้คอมมานด์นี้ ฮ่าฮ่า ไหนอ่ะ อุ้ย มาช้าแต่มานะ โอ้ แล้วขายจริงไง ซื้อเลย ขอบคุณครับแอดมิน โห ของดี Master Sprinkler อุ้ย อะไรอ่ะ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห หู อวกาศ สวยจัง โอ้ my god อะไรครับเนี่ย สวยมากเลย โห เป็นอวกาศเลยอะ สวยมาก โอ้โห Space Travel บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พืช Go Speed อ๋อ เพิ่มความเร็วในการโตของพืช เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่พืชจะกลายพันธุ์เป็น Galactic โห กลายพันธุ์ใหม่ ชื่อว่า Galactic นะครับผม โห อีเวนต์นี้อลังการมากอะ สวยมาก โอ้โห ชอบมากเลยอะ ผมชอบอวกาศมากเลยอะ ถูกใจเลยอันนี้ สุดยอด โห อลังการมาก โอ้โห ผมชอบอีเวนต์นี้มากเลยอะ Space Travel ชอบมาก เอ๋ restock Sugar Apple ไหน พูดจริงหรือเปล่า อุ้ยมีจริง ซื้อเลย เอ๋ จุดคราฟของก็ยังอยู่นะ โอ้โห จริงด้วย จุดคราฟของ เครื่องทำน้ำผึ้งก็อยู่นะ Sugar Apple restock รีบไปเลย นี่ไง โอ้โห พืชใหม่เต็มเลย โห เยอะมาก ผมคิดว่ามันใช้พืช summer ที่มาใหม่ทำ quest แน่ๆเลย เดี๋ยวผมรอไว้เล่นรอบหน้าละกันนะ ขอปลูกพืช summer ก่อนละกันนะครับผม
A few moments later.
อ่า Summer Harvest has begun ผมปลูกไว้เยอะมากเลยนะนี่ Pineapple Cauliflower ก็มี อ่า ต้นกีวีก็ปลูกครับผม อ่า ซื้อมาเมื่อกี้เลย อัปเดตปุ๊บคือซื้อปั๊บครับผม อ่า เขาก็มาขายไวอยู่นะ แล้วก็มีเป็นต้นกล้วย แล้วก็มีเป็นอ่าต้นที่เหมือนกับว่าต้นกระบองเพชรแบบมีหนามนะ นี่ไง มีลูกด้วย แล้วก็มีกล้วย เก็บกล้วยด้วย อ่า ไปส่ง quest นะครับผม อืม ทำไงเอ่ย ไม่เคยทำแฮะ อ่า อ๋อ ต้องถือในมือด้วยเหรอ อ่า ถือในมือ อ๋อ นี่ไงจริงด้วย โอเค ใส่ต่อ หู นี่ไงเต็ม เต็มรถเลย แตงโมก็ใส่ได้นะ อ่า แตงโมก็ใส่ได้เหมือนกัน พืชที่โชว์บนท้องฟ้านี่คือเป็นพืชที่ใช้เล่นอีเวนต์ได้ครับผม อ่า เขาบอกใบ้เรามาชัดเจนเลยนะว่ามีอะไรบ้าง อ่า แต่ผมบอกเลยว่าไม่ยากครับผม อ่า ก็คือใช้พืช summer ครับผม มันก็มีขายอยู่นะ นี่ไง เต็มเลย ผมก็ซื้อทันบางอันนะ บางอันก็ซื้อไม่ทันครับผม เพราะว่าบางอันก็ไม่ได้มาขายประจำนะ ต้องสุ่มซื้อครับผม ดีนะครับเนี่ยที่ไม่ได้กดออกเกมอ่ะ ไม่งั้นนี่อดซื้อพืช summer มาปลูกเลย อ่า แล้วโตไวด้วยนะ บางอันนี่โตไวมากเลย นี่ก็น่าจะล้นละมั้ง โอ้ คะแนนผมมีอยู่ ร้อยเจ็ดสี่ โอ้ คะแนนเยอะมากเลย โอเค สวยงาม perfect ละ โอเค อุ๊ย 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 อู้ อุ๊ย ได้ของ drop มาเต็มเลย อะไรเนี่ย อ่า กลายพันธุ์ galactic ครับผม โอ้โห ทำไมต้องเป็นต้นพริกด้วยอะ <laughs> เซ็งเลย อุ๊ย เดี๋ยวนะ ต้น Ember Lily ครับผม กลายพันธุ์เป็นเอเลี่ยนใช่ไหม อ่า นี่ไงจริงด้วยสีฟ้า นี่ไง Alien Light ครับผม <laughs> Alien Light เอเลี่ยนชอบนะ ชื่อกลายพันธุ์ครับผม โอ้ น่าจะราคาดีอยู่นะ เก็บไปเลยดีกว่า แทนแทน อุ้ย หูสีฟ้าสวยมาก โอ้ ดูซิว่าราคาเท่าไหร่อ่ะ Ember Lily กลายพันธุ์ Alien Light ครับผม เอ่อ ราคาเท่าไหร่ สิบสองล้าน โอ้ my god สิบสองล้าน ไม่ขาย เก็บไว้ดีกว่า อ่า เพราะว่ามันหายาก โอเคครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย